โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง น้อง อย่าเอาปืนเลยยิง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เกินไป เกมนี้เกินไปละ เกินไปละ เนี่ยยิง โอ้โห ตัวละครใหม่ สมกับเป็นตัวละครใหม่สดร้อนร้อน วิธีการโจมตี 4.78 วิ อย่างช้า มันไม่ได้ช้าแต่ความรู้สึกผมมันรู้สึกช้านะ น่าจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดีอยู่นะครับ ให้ไปเกรดอีกขั้นหนึ่ง2,000นะครับ รวมๆแล้ว 3-4 ขั้นนะครับ ผมจะรีบทำเวลาให้เร็วที่สุดเพราะผมลืมไปเพราะผมต้องลงคลิป หรือว่าไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะลืมลงคลิปแหละ โอ้ยแคนดี้ แคนดี้หยุด แคนดี้หยุดนะ วิมันทำลายน้อง มันไม่อยากจะให้น้องมีตัวละครที่เอาไว้ใช้นะครับ ทีนี้ก็รอดแบบ 100% ละ คือน้องเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ละ เฮ้ย เดี๋ยว ต้องอัพแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว อัพหนึ่งขั้นก่อน ว่าเราต้องวางน้องบูม่าแล้วล่ะ เพื่อความสันติแล้วก็เอาอยู่รอด ความอยู่รอดนะ บอกเป็นล้านเลยครับ อันนี้อัปเกรดขั้นแรกมันยังไม่ได้เยอะเลย คือผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเขาจะเอาปืนมาเล่นทำไม ทั้งๆที่รู้แล้วว่าน่าจะต้องแบบเดท คือปืนมันบางทีมันอันตรายมากเลยนะครับผม อย่ามาเล่นนะครับในชีวิตจริง โอ้โห เริ่มแล้ว เริ่มถึกแล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่ได้ถึกเลย น้องตีทีเดียวตายด้วยซ้ำ แต่น้องไปตีตัวหลัง อ้าว โคตรแย่เลยอ่ะ น้องไปตีตัวหลังอ่ะ ปัง เอาละอัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง1,000พออัปเกรดอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็น2,000ว้าว what the Hey Bloomer you are not want to upgrade? Okay, she want to upgrade 1,300ไม่พอแน่นอน <coughs> แต่ถ้าเกิดเวฟมาปั๊บพอ ตั้ง ตั้งอ่ะปุ๊บปุ๊บมาแล้ว มาแล้ว เว็บไงที่สดแสงงาม6,000ครับเฮ้ยตีใกล้ ตีใกล้มันได้ไม่ แต่ตีเป็น AOE นะครับ ตีใกล้แต่เป็น AOE เลย เออดีนะครับ เป็น AOE อะครับ แต่ข้อเสียคือมันตีใกล้เกินไปหน่อยอะถ้าเกิดตีไกล <laughs> ขั้นสุดท้าย damage 7,000 รวมๆนะครับ เลเวล1ใส่ orb ใส่ orb ไม่ได้ orb ระเบิดนะครับ ถ้าเกิดเป็น orb ระเบิดผมก็ขี้เกียจใส่ไงผมก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับ orb ระเบิดนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ที่ไม่ได้ใส่ orb ระเบิดมา แต่ตอนนี้คิดไม่ว่าจะยังไงน้องก็กากอยู่ดี เฮ้ย ขั้นต่อไปบวก30น้องไม่กากละ ก็จะประมาณ range ระยะ40ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเดาดูนะครับ น้องตอนเริ่มต้นระยะ30นะครับ โอเค ขายทิ้ง โอเค อย่างน้อยตอนนี้มันป้องกันฐานด้านหลังได้ดีแล้วล่ะ เฮ้ย ได้แล้ว 7,000ระยะ40โอ้ เหมือนเป็นการแบบเอาไม้ไปแบบไปอัดปากนะครับที่จะกินเดี๋ยวนี้ นี่เนี่ยกินซะ กินเข้าไป นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องเป็น AOE แบบนี้ เอ้ย ใช้ไฟมาแล้ว ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่รู้ แสดงว่าท่านผู้ชมนี่น่าจะแบบเพิ่งเข้า มาดูใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยครับ <coughs> สำหรับเจ้าตัวที่เป็นแบบนี้เนี่ย บอกได้เลยว่ามันก็ดีอยู่แหละครับผม เพราะว่ามันสามารถเอาไปแลกของได้ซึ่งมันก็ช่างดีจริงๆ ซึ่งตอนนี้ที่ผมมาเล่นด่าน6เอ้ยด่านที่2เนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกแค่นะครับ ผมมาเก็บเวจิตี้หรือว่าพี่เตี้ยนั่นเองนะครับผม <laughs> แมนมเดช แก๊งน้องครับ แก๊งน้อง แก๊งน้อง แก๊งน้องนะไม่พูดดีกว่าแก๊งน้องเราไปช่วยยิงกัน แบบดีมากเลยตอนนี้ Oh my god, that is so bad. Very bad. It is a sassy, very sassy. It is so very sassy. Damage พันแล้ว โดนเขกหัวลูกตัวเลย ทุกตัวแบบโดนเขกหัว คนละตัว ตัวละตัว ตัวละตัวอะตัวตัวละตัวอะละตัวละตัวอะละตัวเกือบโดนเขกหัวเขกหัว เขกหัวทีนึงนี่แบบน่าจะสะท้านไปถึงฟ้านะครับผมท่านผู้ชม เอาล่ะเราจะมาเล่นโดยแก๊งใช้แก๊งนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่เริ่มไม่ไหวแล้วผมก็จะเริ่มวางจีนอสแล้วล่ะ เอาล่ะนะครับผมจะมาเล่นให้จบเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไฟล์มันก็แบบอยากจะให้เชื้อเชิญให้ผมอยากจะแบบเล่นต่อแล้วก็น่าจะเอาเล่นให้จบเลยแล้วกัน <coughs> คือตอนนี้แบบลุมกันแบบลุมสกรรม ลุมสกรรมตีแบบติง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  <laughs> แล้วคือน้องคนนี้ไม่ได้ยิงอะไรเลย นี่คือ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 6ตัวเลยนะครับผม น้อง6ตัวจะช่วยกันจัดการบอสตัวสุดท้ายได้หรือเปล่า ต้องไปรอชมกัน <laughs> ช่วยกันทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย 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 ทีละนิดทีละหน่อยที่จริงเราใช้ตัวนี้เป็นตัว slow ได้แต่ slow มัน slow ไม่ได้ในช่วงแรกครับ โอ้ my god เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ